อ่ะครับ วันนี้วันที่สิบ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Today is the tenth of
Today is
November twenty twenty-five. Today is the tenth of November twenty twenty-five. โอเคครับ อ่า เรียบร้อย วันนี้เราจะเรียนเรื่องอาหาร เอาง่ายๆครับ แต่ให้รู้ว่าศัพท์ไหนนะครับ อ่ะ โอเคครับ
ครับ
อาหารภาษาอังกฤษไหมอาหาร Food
Two
food food food
Two
food อาหารต่อไป ง่ายสุด อะไรครับง่ายสุดข้างหน้าครับ อะไรครับง่ายสุดครับ
เอ่อ fish
ฮะ
fish เนื้อปลา
fish ปลาหรือเนื้อปลา ว่าไหม fish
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 ปลาหรือเนื้อปลา
yeah fish
Fish
fish ปลา fish fish
Fish
fish ปลา
Fish ปลา
หรือเนื้อปลาครับ ปลาหรือเนื้อปลา ในที่นี้เราเรียนเรื่องอาหาร ก็แปลว่าเนื้อปลาหรือปลาก็ได้ปลา fish fish อันที่สอง chicken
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 Chicken.
chicken
Chicken
chicken เนื้อไก่ครับ แปลว่าไก่ก็ได้ครับ แปลว่าเนื้อไก่ก็ได้ ในที่นี้เราเรียนเรื่องอาหารก็เป็นเนื้อไก่นะ chicken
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 Chicken.
chicken
Chicken
Chicken.
chicken
Chicken.
chicken
Chicken.
chicken
Chicken
ไก่หรือเนื้อไก่
Chicken.
chicken ไป shrimp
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 ชิม
shrimp shrimp กุ้ง
ชิม
กุ้ง
Good
กุ้ง หรือเนื้อกุ้ง
Good
กุ้งครับ กุ้งอันนี้เป็นกุ้ง กุ้งฝอยนะครับ กุ้งตัวไม่ใหญ่มากนะ กุ้งตัวไม่ใหญ่มาก ที่เขามาทำต้มยำนะครับ นะ shrimp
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 shrimp เป็นกุ้งตัวไม่ใหญ่มาก ตัวปานกลางปานกลางครับนะ shrimp
Shrimp.
Shrimp ถ้าถ้าเป็นกุ้งตัวใหญ่เราเรียก
Shrimp.
lobster เคยได้ยิน lobster ไหม lobster ในกุ้งตัวใหญ่ที่เป็นกุ้งทะเลตัวใหญ่ๆนะครับอันนั้น lobster ครับ อันนี้เป็น shrimp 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 มีรอก้ำรอเรือก้ำอาเท่ากับรอเรือ shrimp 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 shrimp
Shrimp.
shrimp
Shrimp.
มีรอก้ำ shrimp กุ้งครับ
ชิม
เป็นกุ้ง
ไก่
กุ้งตัวเล็กๆไม่ใหญ่ครับ เป็นกุ้งปานกลางนะ บ้านเราอาจจะเรียกว่ากุ้งฝอย ตัวตัวไม่ใหญ่มากนะ ตัวตัวไม่ใหญ่นะ โอเคเนาะ shrimp shrimp shrimp
ชิม
shrimp shrimp
ชิม
กุ้ง
ชิม
pork pork pork
พ่อ
pork
พ่อ
pork เนื้อหมู วันก่อนเราเรียนเนื้อหมูมันจะมีหลายที่ครับ มีเนื้อตรงขา เนื้อตรงหลัง เนื้อตรงข้างๆ pork เนี่ยเป็นเนื้อหมูทั่วไป ถ้าเนื้อขาหมูเขาเรียกว่าอะไรวันนั้นเรียนแล้ว เนื้อขาหมูเรียกว่าอะไรครับ แฮม แฮม แฮมเป็นเนื้อขาหมู เนื้อเยอะๆตรงขามันนะ แฮม เนื้อขาหมู แฮม แฮม เนื้อขาหมู ถ้าเบคอน เบคอนเป็นเนื้อตรงหลัง เนื้อตรงข้างๆของมันนะ ถ้าเบคอนเนี่ยเป็นเนื้อส่วนที่อยู่ข้างหลัง เนื้อส่วนที่อยู่ข้างๆ เป็นเบคอน ถ้าเป็นแฮม เป็นเนื้อส่วนไหนครับ แฮม เนื้อส่วนที่เป็นขา ขาหมู โอเคนะครับ pork เนื้อหมู
พ่อ
pork
พ่อ
เนื้อหมู pork
เนื้อหมู
แย่เนื้อหมูต่อไป beef เสียงยาว
บี
beef beef
บี
beef beef เนื้อวัวครับ เนื้อวัวฝรั่งเราเขาไม่มีควายนะ ควายเป็นพืชเอ่อ ควายมันเป็นสัตว์เมืองร้อนครับ อยู่ในเมืองร้อน ประเทศหนาวเขาเลี้ยงควายไม่ได้ เขาก็กินแต่เนื้อวัวครับ วัวอยู่ในเมืองหนาวได้ อยู่ในเมืองร้อนได้นะ beef จึงหมายถึงเนื้อวัวครับ beef
บี
beef เนื้อวัว
บี
เนื้อวัวเท่านั้นนะครับ
เนื้อ
เนื้อวัวเท่านั้นนะฝรั่งฝรั่งฝรั่งไม่กินเนื้อควาย เขากินแต่เนื้อวัวครับนะ beef
บี
beef
บี
beef beef เนื้อวัว beef
บี
beef เนื้อวัว
บี
Beef
บี
Beef เนื้อวัว
Beef.
Beef Beef เนื้อวัว Steak Steak
Steak.
Steak เนื้อ
Steak.
เนื้อส่วนไหนของ
Steak.
เนื้อส่วนไหนครับ
Steak.
เนื้อตรงคอมันนะครับ ตรงสันคอมันอะสเต็กนะนะ เนื้อตรงนั้นมันจะเนื้อดีที่สุดนะ เนื้อเยอะๆนะ สเต็กคือเนื้อตรงสันคอมัน สเต็ก สเต็ก บ้านเราเรียกสเต็กครับ เนื้อสันนะ สเต็ก สเต็กครับ
Steak.
Pizza
Pizza.
Pizza
Pizza.
Pizza
Pizza.
Pizza.
Pizza
Pizza.
บ้านเราเรียกว่าพิซซ่า
Pizza.
ภาษาไทยแปลว่าพิซซ่า พิซซ่า
Pizza.
เคยได้กินใช่ไหมครับ เป็นถาดนะ มีหลายรสนะ เป็นถาดถาดแล้วเรียกว่าพิซซ่า พิซซ่า
Pizza.
Pizza
Pizza.
Pizza Hot dog
Pizza.
Hot dog
Hot dog.
Hot dog.
Hot dog ก็คือฮอทด อก
Hot dog.
เป็นขนมที่มีมีฮอตมีไส้กรอก
หมาร้อน
มีไส้กรอกอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีขนมปังล้อมรอบ
Hot dog หมาร้อนหมาร้อน
อ่าเป็นชื่ออาหารห้ามแปลครับ ห้ามแปล ไปแปลว่าหมาร้อนไม่ได้ มันเป็นชื่ออาหารใช่ไหม ชื่ออาหาร อาหารที่มีไส้กรอกอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีขนมปังหุ้มข้างๆ รอบๆ เราเรียกอาหารนี้ว่าฮอทดอก
Hot dog.
ฮอทดอก ฮอทดอก Curry
Curry.
Curry แปลว่าแกงครับ
แกง
แกง
กะหรี่
แกงไก่แกงเขียวหวาน
แกงแกงกะหรี่
แกงนู่น แกงนี่แกงปลา
เคอรี่ แกงกะหรี่
แกงเราเรียกว่า curry
เคอรี่แกงกะหรี่เคอรี่แกงกะหรี่
Curry Curry
เคอรี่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 
แก ง Curry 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 Cereal
Zero.
Cereal เคยเคยเคยกินซีเรียลไหม ซีเรียลเป็นอาหารสำเร็จรูปที่ชงกับน้ำกินนะชงกับน้ำร้อนน้ำอุ่นๆกินนะครับทำจากธัญพืช
ในของแค่
มีแป้งมีถั่ว มีแป้งมีถั่ว มีงา
อะไรเนี่ยพวก
อาหารที่ทำจากธัญพืชผสมกัน เราเรียกว่าซีเรียลโอเคไหม
คนเดียวเยอะเลย
ซีเรียล
เลิกเลิกกิน
ซีเรียล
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 ธัญพืช อาหารที่ทำจากธัญพืชครับ
เอ เอ
ซีเรียลเคยกินไหม
ซี
Cereal ไป
Cereal.
Noodle.
Noodle ก๋วยเตี๋ยว
Noodle.
Noodle ก๋วยเตี๋ยว
Noodle.
เตี๋ยว
Noodle.
Noodle ก๋วยเตี๋ยว
Noodle.
Noodle ก๋วยเตี๋ยว
Noodle. Noodle ก๋วยเตี๋ยวครับ อาหารประเภท ประเภท เส้นทั้งหลายเรียกรวมกันว่า noodle เป็นมาม่า เป็นมะหมี่ เป็นผัดหมี่ เป็นก๋วยเตี๋ยว อาหารประเภทนี้ทั้งหมดเราเรียกว่า noodle ขนมจีนด้วย ขนมจีนมาม่า ผัดหมี่นะก๋วยเตี๋ยว อาหารประเภทเส้นทั้งหลายแหละเราเรียกรวมว่า noodle.
Noodle.
Noodle. Noodle.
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 Noodle ก๋วยเตี๋ยว อาหารประเภทเส้นทั้งหลาย
Noodle.
ต่อไป
Noodle.
Salmon. Salmon แซมครับตัว L ตัว L ไม่ออกเสียง ตัว L ไม่ออกเสียง เอาตัว M M เท่ากับมอม้าเนี่ยมาสะกดครับ
แซลมอน
Salmon.
แซลมอน
Salmon.
แซลมอน
Salmon Sam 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 Salmon.
มี่
Salmon.
แซลมอน
Salmon ครับ ภาษาไทยเราแปลว่าปลาแซลมอน ภาษาไทยเราแปลเป็นแซลมอน
ปลา
ปลาแซลมอน เป็นปลาเมืองหนาวครับ เป็นปลาเมืองหนาวอยู่ในอากาศหนาวหนาวเลี้ยงด้วย เขามีการเลี้ยงด้วยครับ เราเรียกปลาแซลมอน ภาษาไทยเรียกว่าปลาแซลมอน ภาษาอังกฤษอ่านว่า salmon.
แซลมอน
Salmon.
แซลมอน
Salmon.
แซลมอน
Salmon.
แซ
แซลมอน
ครับ L ไม่ออกเสียงครับ ตัว L ไม่ออกเสียง Salmon.
แซลมอน
Yes. French fry.
French fry.
French fry French fry ก็คือมันฝรั่งทอด สีเหลืองๆน่ะทำจากอะไรครับ มันทำจากมันฝรั่งเอามันฝรั่งมาแล้วก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆก็ทอดนะ แล้ว French fry
เอาไปทอดแล้วก็เอาไปกิน
ใช่ จิ้มจิ้มจิ้มมะเขือเทศด้วย น้ำพริกมะเขือเทศนะ
จิ้มพริกซอสเผ็ด
French ใช่ช็อตช็อตพริกเนี่ย French fry.
French fry.
French fry บ้านเราก็เรียก French fry เหมือนกันครับ ต่อไป Seafood.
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 Seafood อาหารทะเล Seafood อาหารทะเล Seafood Seafood food เสียงยาวสระอู Seafood
Seafood.
Seafood อาหารทะเล
Seafood อาหารทะเล
Sugar.
ซี
Sugar.
Sugar.
Sugar น้ำตาล
Sugar.
Sugar น้ำตาล Sugar Sugar น้ำตาล ต่อไป salt.
Sugar
Salt.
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 Salt แปลว่าเกลือกับเกลือ Salt เกลือ Salt เกลือ เกลือ Salt เกลือ อ้าว ต่อไปอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ Fish.
Fish.
Chicken.
Chicken.
Shrimp.
Shrimp.
Pork.
Pork.
Beef.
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 Steak.
Steak.
Pizza.
Pizza.
Hot dog.
Hot dog.
Curry.
Curry.
Cereal.
Cereal.
Noodle.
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 Salmon.
Salmon.
French fry.
French
French fry.
Seafood.
Seafood.
Sugar.
Sugar.
Salt.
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 Fish.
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 Chicken.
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 Shrimp.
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 Pork.
Pork.
Beef.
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 Steak.
Steak.
Pizza.
Pizza.
Hot dog.
Hot dog.
Curry.
Curry.
Cereal.
Curry.
Cereal.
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 Noodle.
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 Salmon.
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 French fry.
French fry.
French fry.
Seafood.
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 Sugar.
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 Salt.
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 Fish.
Fish.
Chicken.
Chicken.
Shrimp.
Shrimp.
Pork. Pork.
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 Beef.
Beef.
Steak.
Steak.
Pizza.
Pizza.
Hot dog.
Hot dog.
Curry.
Curry.
Cereal.
Cereal.
Noodle.
Noodle.
Salmon.
Salmon.
French fry.
French fry.
Seafood.
Seafood.
Sugar.
Sugar.
Salt.
Salt.
ทีนี้รอบสุดท้ายเอา I like เข้ามา I like ฉันชอบ สร้างเป็นประโยค I like ฉันชอบนะ
I like fish.
I
I
อ้าวว่าตามว่าตามดีกว่า
มันคันไหม
I like fish. I like chicken.
I like chicken.
I like shrimp.
I like shrimp.
I like pork.
I like pork.
I like beef.
Beef.
I like steak.
I like pizza.
I like pizza.
I like hot dog.
I like hot dog.
I like curry.
I like curry.
I like cereal.
I like cereal.
I like noodles.
I like noodle.
I like salmon.
I like salmon.
I like french fries.
I like French fry.
French fry.
I like seafood.
I like seafood.
Seafood.
I like
sugar.
I like sugar.
I like salt.
I like salt. I like salt. โอเคครับ
I like dog.
ครับ โอเคครับ อ่า วันนี้เอาแค่นี้ โอเคไหมพอยัง
ขอบ
Call it a day. Call it a day แปลว่า เอาแค่นี้ พอแค่นี้ Call it a day. Call it a day แปลว่า
Call it a day.
เอาแค่นี้ พอแค่นี้ Call it a day
ขอคุณครับคุณครู
โอเคครับ โอเคครับ
It a day.
Call it a day. Call it a day. Call แปลว่าเรียกนะครับ แต่มันเป็นสำนวนไม่ต้องแปล Call it a day พอแค่นี้ โอเคครับ